คณะทำงานด้านกิจการพลเรือนกองทัพบก ตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมด้านการให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า ครับ ที่สนามฝึกกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า ค่ายวิภาวดีรังสิต พลโทอานนท์เพชรคำ หัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือนกองทัพบกพร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจความพร้อม ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า เพื่อตรวจสอบประเมินผล และให้ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงหน่วยบรรเทาสาธารณภัย รวมถึงสำรวจความพร้อมด้านกำลังพล เครื่องมือ ยุทโธปกรณ์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยหัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือนกองทัพบกกล่าวว่า ทางด้านผู้บัญชาการทหารบกมีความประสงค์ที่จะให้คณะของตน มาตรวจความพร้อมทางด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ได้ดำเนินการฝึกร่วมกันระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอ มูลนิธิ ก่อนที่จะออกไปให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้น ในพื้นที่รับผิดชอบของมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า เพื่อเป็นการลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าปัจจุบันอุปกรณ์ที่จะเข้าไปให้การช่วยเหลือประชาชนยังมีการขาดแคลน ซึ่งทางกองทัพบกมีงบประมาณจำนวนหนึ่ง แต่ไม่มากนัก ซึ่งเรื่องนี้จะต้องนำเสนอผู้บัญชาการทหารบกต่อไปครับ
ทั้งนี้กองทัพบกในฐานะหน่วยงานหลักของประเทศ มีภารกิจในการบรรเทาสาธารณภัย เพื่อดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน จึงได้จัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางในการอำนวยการให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยทุกประเภท เพื่อให้การเตรียมการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ในพื้นที่อย่างทันท่วงทีเมื่อเกิดเหตุการณ์ค่ะ
ให้คณะผมเนี่ยมาตรวจความพร้อมทางด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ และท่านมีความ ต้องการที่อยากจะให้หน่วยงานไม่ว่าจังหวัดอำเภอเทศบาลหรือมูลนิธินะครับร่วมกัน กับทหารก็คือมณฑลทหารบก ที่สี่สิบห้าหรือว่ามณฑลทหารบกทั่วประเทศนะครับทำการ เตรียมการฝึกร่วมกันนะครับก่อนที่จะออกไปช่วยเหลือภัยพิบัติต่างๆนะครับส่วนทางด้านยุทโธปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือบางอย่าง ยังขาดแคลนซึ่งในงบประมาณตรงนี้ของกองทัพบกก็จะมี จำนวนหนึ่งอาจจะไม่มากคงจะต้องนำเรียนเสนอท่านผู้บัญชาการทหารบกต่อไปครับ